สวัสดีครับทุกท่าน เที่ยววัดห้ามพลาดเมืองโคราชสายบุญวันนี้ จะพาทุกท่านไปเที่ยววัดอิสาน ตั้งอยู่ถนนกุดัน ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมากันครับ วัดอิสานตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศอีสาน เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช วัดอิสานเป็นหนึ่งใน6แห่งที่พระนารายณ์ทรงโปรดให้ขุนนางคฤหบดี และประชาชนร่วมกันสร้าง สิ่งที่น่าสนใจ พระอุโบสถ 300 ปี เดิมมีส่วนฐานก่อเป็นแนวโค้ง แบบหย่อนท้องช้างศิลปะอยุธยาตอนปลาย แต่ได้รับการบูรณะอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปประธาน ศิลปะสมัยเชียงแสนสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2222 ชื่อว่า พระศรีรัตนปราติการสแปลว่า พระแก้วมงคลผู้ให้ความปรารถนาสำเร็จยิ่งกว่าปรารถนา สามารถมาเคารพสักการะขอพรกันได้ครับ ภายในพระอุโบสถมีเสาทั้งหมด 12 ต้น เป็นเสาแปดเหลี่ยม หรือเรียกกันว่าเสามักแปดบนเพดานจะเห็นรูปแกะสลักเป็นรูปดาวรูปสัตว์ต่างๆในป่าหิมพานต์ และยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังพระพุทธเจ้าให้ได้ชมกันอีกครับ โดยรอบพระอุโบสถจะมีใบเสมาคู่เรียงรายอยู่ ส่วนด้านหลังพระอุโบสถนั้น มีรูปครุฑและพระพุทธรูปปางเปิดโลกเป็นศิลปะปูนปั้นนูนต่ำทุกท่านสามารถเข้ามาชมกันได้ครับ นอกจากวัดอิสาน ยังมีอีกหลายๆวัดที่เราจะพาทุกท่านไปชมในเที่ยววัดห้ามพลาดเมืองโคราชสายบุญ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ